เหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน เพราะว่า วันที่เจ็ดวันที่แปดเดือนหน้าเราจะต้องไปเลือก พรรคการเมืองแล้วนะครับเลือกปาร์ตี้ลิสต์ เรียกสสในพื้นที่เขต แล้วเราควรจะเลือกพรรคการเมืองเมืองไหน ถามผมนะตอนนี้ ผมยังไม่รู้เลย เพราะอะไรผมยังไม่เห็นนโยบายของพรรคที่สอดคล้องกับสิ่งที่ทางภาคประชาชนคนไทยพุทธถูกเอาเปรียบเดือดร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นอย่างที่เคยแจ้งไว้ฮะเราเราได้ร่างเอกสารจนสำเร็จแล้วฮะวันนี้เสร็จสมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังเลยนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ข้อมูลนะครับไว้เลยวันนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอกสารชุดนี้จะเริ่มปล่อยไปในวันพรุ่งนี้แล้ว วันพรุ่งนี้ผมจะทีมงานจะไปประสานงานนะครับ เอ่อพรรคการเมืองต่างๆแล้วนะฮะเพื่อไปนัดหมายล่วงหน้าวันพรุ่งนี้เราจะเริ่มไปตามพรรคการเมืองต่างๆเพื่อไปนัดหมายล่วงหน้า แล้วเอ่ออย่างอย่างช้าคือวันที่สิบหก สิบหกนะครับเราจะไป เอ่อช่วงเช้านะครับจะไปกราบ นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่วงเวียนใหญ่ก่อน นะครับเวลาอยู่ในช่วงว่างหกโมงเช้าไม่เกินแปดโมงครับเลิกงามยามดีนะครับ จะทำพิธี บวงสรวง นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นะครับเพราะว่าแผ่นดินไทยนี้พระองค์ท่าน กอบกู้มานะครับ กอบกู้มาท่านเป็นเจ้าของแผ่นดินกอบกู้มา แล้วตอนนี้ มันมีไอ้พวกขายชาติขายแผ่นดินนะครับกับกบฏต่างๆคิดการใหญ่จะมายึดครองคิดจะมาทำลายคนในประเทศ คิดจะมายึดครองประเทศ เพราะฉะนั้น เราจะไปรายงานให้พระองค์ทราบ นะครับ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลชาติบ้านเมืองรับทราบ วันที่สิบหกช่วงเช้า ก่อนเราจะเคลื่อนทัพไปตามพรรคการเมืองต่างๆนะครับ เอาสิ่งที่เป็นความเดือดร้อนของคนไทยของคนไทยพุทธ ทั้งหมดเราเตรียมเรื่องไว้หมดเจ็ดข้อฮะเจ็ดเรื่อง สอดคล้องกับเรื่องที่อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีทั้งหมดเลยฮะท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตให้ความข้อมูลนิดนึงนะครับบางท่านอาจจะไม่รู้ ในรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ นะครับระบุไว้ชัดเจนว่า รัฐบาลจะต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี คือยุทธศาสตร์ชาติของปีหกสิบจนถึงปีเอ่อ ปีหกสิบจนถึงปีแปดสิบนะฮะยี่สิบปี อ่ะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเอกสาร ยุทธศาสตร์ชาตินะครับ นี่คือ เอกสารยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี นะครับตอนนั้นมีการระดมนะครับผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะครับมาช่วยกันคิด นะครับว่าจะให้ประเทศไทย นะครับ มียุทธศาสตร์ชาติ นะครับแต่ละเรื่องอะไรบ้าง เพื่อให้อีกยี่สิบปีข้างหน้า นะครับประเทศไทยจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับ นี่คือความสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติครับ ยี่สิบ ปี แล้ว ในรัฐธรรมนูญในรัฐธรรมนูญก็ระบุชัดเจนครับว่า พรรคการเมืองจะต้องดำเนินนโยบายตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี นะครับอยู่ในกรอบของยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ระบุไว้ชัดเจนฮะ ดังนั้นเราก็จะมีการบ้าน ไปให้พรรคการเมืองต่างๆว่า ในยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยฮะ นะครับ ซึ่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์นะครับ นะครับในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับทรงตาประทับไว้นะฮะ ทรงตาประทับไว้นะครับ มีความสำคัญมากนะครับ